แล้วไอ้คนดูที่ดูผมอ่ะเขาเป็นคนบริจาคไม่ใช่พวกพวกฝั่งติ่งฝั่งมึงที่แบบว่ามาเดือดร้อนแทนเขา
คนไอ้เขือกูถามหน่อย มึงเป็นผู้หญิงอะไปพูดกับเขาแบบนั้นอะเขาจะอยากอยู่ด้วยเหรอวะ
รออะไร
เขาจะอยากทำคอนเทนต์ด้วยเหรอมึงไปพูดแบบไม่เคยเพราะว่าดิวไม่ดิวดิวเกลียดดิวเกลียดตั้งแต่แรกเลยดิวเกลียดตั้งแต่
เจอไม่ไม่ถูกเอาง่ายๆไม่ไม่ไม่ถูกชะตาตั้งแต่มันเข้าบ้านเลยถูกไหม
ตั้งแต่เริ่มถูกต้องเออแล้วก็
อ่ะเรื่องไอ้เงินหนึ่งล้านถูกไหมไอ้หนึ่งล้านตั้งแต่ผมได้หนึ่งล้านมาผ่านไปสี่ห้าวันอ่ะผมโดนสรรพากรนะอ่ะผมจะแจ้งให้ฟังผมโดนสรรพากรแล้วผมเอาให้ดูหน้า stream เลยว่าผมโดนไปเท่าไหร่คือมันไม่ได้โดนแค่ก้อนนั้นนะมันโดนเหมาหมดนะเออแล้วทีเนี้ย จะให้ผมทำยังไงอ่ะเขาถามว่ามันเงินไอ้วอที่ทำหลอด donate อ่ะผมก็เลยไม่ตั้งแล้ว เพราะว่าอะไรอ่ะมันมัน มันโดนสรรพากรเพราะผมต้องแบบว่าเอาเงินตรงนั้นมาจ่ายสรรพากรแล้วมันเก็บผมอะ สี่ห้าปีแบบย้อนหลังอะ แล้วผมเฮี้ยนดิแล้วผมใช้บัญชีบัญชีหลักอะผมไม่เคยโดนอะ คนมันไม่เคยโดนภาษีอะ เออแล้วแม่งมาโดนอะ ถ้าไม่เชื่อคนดูเก่าๆหรือว่าคนดูที่เคยดูอะผมอะเอาให้ดูว่าเขาอะมามาหน้าบ้านผม แล้วก็เอาใบบอกว่าเรื่องภาษีมาติดต่อด้วยนะ เคยจ่ายไหม อืม เพราะว่าผมก็บอกไปแล้วเรื่องเนี้ยผมบอกไปแล้ว แล้วไอ้คนดูที่ดูผมอ่ะเขาเป็นคนบริจาคไม่ใช่พวกพวกฝั่งติ่งฝั่งมึงที่แบบว่ามาเดือดร้อนแทนเขาเออ เนาะ มึงรู้ไหมเนี่ยกูโดนไปเท่าไหร่ เอออันนั้นน่ะมันก็เรื่องส่วนตัวของผม ผมก็มาชี้แจงผมก็ผมก็มาชี้แจงคนดูนะ
ไม่ต้องบอกอย่างนี้ว่าไม่ไม่ไม่ได้ไม่จ่ายภาษีนะจ่ายมาโดยตลอดแต่ว่าไม่คิดว่า wallet มันจะโดนไอ้โดนรับ donate อ่ะ เออเขาเพิ่งมาเอาทีหลังเออครับเขาเขาเขาเพิ่งมาเขาเพิ่งมาวุ่นวายกับตรงนี้เพราะว่าเราก็เป็นเด็กเราก็ไม่ได้แบบมีความรู้ขนาดนั้นไงแต่ว่าเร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 าจ่ายภาษีทุกปีนะ
โดน โอ้ มันเอา ภาภาษีไอ้นี่ภาษีส่วนบุคคลอะที่มันไม่เกี่ยวกับ wallet อะ
หมายถึงว่า พระพระ เอ่อทุกปี
อันนั้นอะอันนั้นอันนั้นกูก็โดนไปกูโดนเป็นรอบที่สองแล้วนั่นเนี่ย
เพราะก็ก็เอาจริง ผมก็คุยกับผมก็คุยกับตาไปว่าเรื่องเรื่องเรื่อง wallet อ่ะก็ไม่คิดว่าจะโดนถ้าตอนแรกนะ แต่ว่าโอเคก็ก็เข้าใจได้มันก็คือรายได้มันก็เข้าใจได้ เราก็แค่ต้องชำระไปว่าตัวผมเองก็ ย้อนหลังหนักเหมือนกันหนักเหมือนกัน
นี่ผม
เคยพูดไปแล้วว่าหนักเหมือนกัน
นี่ลองถามดาบผมเนี่ยผมเคยส่งให้ดาบคนหนึ่งอะชื่อกิติอะ อยู่แบบว่าให้กิติกับใครวะ มันยังมีแชทอยู่เลย พี่ดูข่าวปลดผมไม่ไปดูผมไม่ไปดูไร้สาระ อ่ะเองลองทักเฟซพี่มาดิ เองลองทักเฟซพี่มาหน่อย
แล้วมันมีเรื่องอะไรอีกเรื่อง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 น้องน้องน้องสาวกูอาซินเวียอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มึงคิดดูดิ คนคน คนไอ้เขือกูถามหน่อย มึงเป็นผู้หญิงอะ
ครับพี่
ไปพูดกับเขาแบบนั้นอะเขาจะอยากอยู่ด้วยเหรอวะ
รออะไร
เขาจะอยากทำคอนเทนต์ด้วยเหรอมึงไปพูดแบบ
อืม
พูดทุเรศอะ
แบบ โอ้โห
ไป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 พิมพ์อะไรก็ไม่รู้เบอร์ขยะชิบหาย
หนักอะ
อ่ะเดี๋ยวเรื่องน้องคิงต่อก่อน
เออ
ผม
ก็มีเท่านี้แหละน้องกูมีเท่านี้แหละเอาจริง เพราะว่าส่วนใหญ่ดิวดิวดิวก็ไม่ได้มีอะไรเพราะดิวพยายามเลี่ยงออกดิว
อ๋อมันไปจีบมันไปจีบเคยจีบอยู่ไหม
ดิว ไม่เคยเพราะว่าดิวไม่ดิวดิวเกลียดดิวเกลียดตั้งแต่แรกเลยดิวเกลียดตั้งแต่
เจอไม่ไม่ถูกเอาง่ายๆไม่ไม่ไม่ถูกชะตาตั้งแต่มันเข้าบ้านเลยถูกไหม
ตั้งแต่เริ่มถูกต้องเออแล้วก็
อ่า
ประมาณนั้นแหละไม่ถึงไม่ไม่ได้มีอะไรกับดิวเพราะดิวไม่คุยด้วยดิวไม่อะไรเลย
อืม
แค่นั้นแหละจริงๆก็มีแค่เปียกกับซินที่มันรู้สึกว่ามันอยู่ด้วยบ่อยๆหมายถึงว่าไม่ได้อยู่ด้วยนะหมายถึงว่าเจอกันบ่อย
อืม
แต่หมายถึงว่าไอ้เปียกอะเจอเจอเจอบ่อยเพราะว่ากูใช้เปียกเนี่ยแหละ ไปสอนมัน
อืม
เออเปียกมึงอยู่กับมันบ่อยๆหน่อยนะพยายามค่อยๆซึมซับให้มันซึมซับในใน
อืม
ในใน ในชีวิตพวกเราอะว่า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 มันมันต้องปรับตัวยังไงบ้าง
อืม
บอกเขาตั้งแต่วันแรกเลย
ไอ้เปียกไอ้ฟิวอะ กูใช้ไอ้เปียกเปียกไปอยู่กับมันบ่อย มันก็เลยเป็นเหตุการณ์แบบนี้ไง
ผมว่าแบบสักวันน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะอันนี้ของมันเองไอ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 เนี่ย ตัวน้องมันเองอ่ะมันต้องผมว่ามันต้องมีสักวันจริงๆ ไอไอสิ่งที่มันกำลังทำอยู่น่ะ เดี๋ยวต้องสลายเฮโยสักเดี๋ยวเดี๋ยวมีสักวันครับไม่ใช่ไม่ต้องไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงผมนะ ที่อันนี้ไปอะไรมันอ่ะนี่แหละเดี๋ยวในสังคมออนไลน์นี่แหละจะสลายเฮโยมันเอง และไม่ต้องงงนะไอ้เหี้ยแบบงงจัดเรียกจงเจอผมเรียกทีไรก็เรียกจงเรียกจาน งงจัดงงจัด โอ้ยเฮียแชท YouTube กูเป็นอะไรไม่รู้เลยเนี่ยไอ้เฮียมึงดูดิแม่งพิมพ์จนแบบเฮี้ยนอะ YouTube กูอะ มันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยเพื่อนดูดิ เนี่ยเพื่อนเห็นปะ
ไหน
เนี่ย พิมพ์จนเฮี้ยนอะ เห็นยัง เป็นไรวะ อ่านแชทไม่ได้อะมึงอ่านได้ปะ
อ่านได้
ไม่กดรีไปสองรอบแล้วเนี่ย ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่รูปลิงอยู่เลย ค้างวะ
มึงใส่มึงใส่เสื้อลิงเปล่า
เออหายแล้วหายแล้ว ไม่บินหรอกครับผมมีติ๊กถูก เอ้ยบอกไอ้ไอ้คนไหนพิมพ์บอกไปดูข่าวปลดแบนออกไปเลยนะครับผมไม่ไปผมไม่ให้ค่าเพราะไอ้นี่ก็ป่วยทางจิตเหมือนกัน ตั้งแต่อะไรนะ วันนั้นบอกว่าขอค่าเครื่องบินคนดูหมื่นหนึ่งจะกลับไทย อยู่อะไรอะสเปนจะกลับเอ้ยอยู่อังกฤษจะกลับไทยอะไรไม่รู้อะขอหมื่นหนึ่ง
ที่กูไปด่ากับมันนะนะ
เออที่มึงไปด่ากับมันอะแล้วก็ทำกิจกรรม
ในบ้านในบ้าน
กูก็ให้ก็กูบอกแล้วว่ามันสนุกมันมีเรื่องอะไรเงี้ยมันสนุก
เออ เออมันมันมันเหมือนคนแบบว่าแบบป่วยทางจิต
เอาจริงกูกูชอบเลยกูกูมันมันมีทำคือกูไม่ว่างดีอ่ะเออมันสนุกดีอ่ะมัน
เออ เออและอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรรู้ป่ะ
ตื่นมาแล้วมันมีมันมีมันมีพลังในการอยากอยากเข้ามาคุยด้วยอ่ะ
บอกว่าคนดูคนดูคนดูคนไหนอยากขึ้นไลฟ์ขอพันหนึ่งคุยหนึ่งนาทีหนึ่งพันบาท เพราะว่าผมจะเอาหนึ่งพันนั้นอะมาทำกิจกรรมไปซื้อของในเซเว่น อืมเอาหนึ่งพันนั้นอะ ให้ทุกคนอะไปซื้อของเซเว่นก็งบหนึ่งพันอะให้ไอ้นี้สองร้อยสองร้อยสองร้อยไปซื้อของมาแข่งกินกันชนะได้หนึ่งพันบาท กูหลุดเลย ไอ้เหี้ย แล้วก็ หลังที่ผมมีประเด็นกันกับมันอะไอ้ข่าวบทอะจำได้ปะตั้งแต่แบบผมว่าไอ้ที่นี่แม่งป่วยว่ะมันแม่ง แม่งป่วยทางจิตหรือเปล่าวะ
มันอารมณ์แบบคนแก่พี่
อืมมันเหมือนมัน
แล้วแบบคนแก่แบบไม่มีอะไรทำอ่ะแบบอยากหาอะไรทำอ่ะ
ใช่ แล้วเรื่องเห็นป่ะเรื่องมันไม่มีอะไรมากก็มันมันก็แบบว่าคล้ายๆไอ้ไอ้คนบางคนละกัน อืมมันก็ตามไปเรื่อยอ่ะและเพจมันก็เป็นเพจที่แบบว่ากะโหลกกะลาที่แบบมาม่าปลากระป๋องอ่ะต้มยำอ่ะ
ก็มันอยากให้พี่ไปออกแล้วก็ก็ดูเด้อคนดูมันพันหนึ่งอะ
เออจะให้ผมไปออกอะไร ปัญญาอ่อนอ่ะมึงถามไอ้จูดี้เดี๋ยวจูดี้จูดี้อยู่ป่ะ
ไม่พี่
มันมันบอกเองว่าอะไรนะน้อง มันบอกที่เองบอกอ่ะเมื่อกี้
ไอ้ใคร
เพจมันอ่ะมันบอกว่าอะไรนะ มันถามเอาไอ้ดีฟังอ่ะไอ้ดีก็ไปฟังมาก่อนหน้ามันบอกว่าอะไร
เอา เอางี้เอางี้มันมันมันเอางี้มันไม่มีอะไรแล้วเรื่อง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 
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่องสาระอ่ะเรื่องสาระมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะจบอ่ะเราเรามีอยากเรื่องอะไรอีกไหมเปียกเหรอ
เออ
มีอยากเรื่องอะไรอีกไหม <laughs> มีอยากถามเรื่องอะไรอีกไหม
ไอ้ข่าวปลดเหรอ
อ่ะ ไม่ใช่เกี่ยวกับเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกับไอ้เจอ่ะ
เจ๊นะ
เออ
ลองเป็นเรื่องเพลงมาไหมเปียก
เรื่องเพลงดีกว่า
อ่า
ที่ที่มันที่มันโม้ใส่มึงกับเพื่อนที่มันที่มันที่มันพูดกับมึงอะ
เออ
อะไรอะไรสิบล้านเลยวะ
กูไอ้สิบล้านนะกูนั่งหาอยู่นานแล้วกูยังไม่ยังไม่เจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอน้องผู้หญิงครับเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมีประเด็นเอาเอางี้กูขอคุยเรื่องเครื่องดีเจได้ปะ
อ่ะ
กูขอพูดนะเพื่อนไอ้เครื่องดีเจเครื่องเล็กมึงอ่ะเออ
มันก็บอก มันเครื่องเล็กมันเครื่องอะไรไม่รู้
เอออ่ะอ่ะประมาณอะไรประมาณ
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะเรื่องเล็กน้อยเล็กน้อย
เออ อันนั้นก็เหมือนกัน
เล็กน้อยเล็กน้อยให้มันไปเถอะ
เล็กน้อยไอ้ไอ้เออแต่มันอยู่บ้านมึงมันยังทำไง กูยังงงอยู่เลย ถ้าถ้ากูถ้าถ้าไม่มีคนมาพิมพ์บอกอ่ะมันก็ไม่รู้ไง
เอาง่ายเอาง่ายตั้งแต่มันเหยียบเข้ามาจริงๆมันไม่ได้เงินเดือนมันมันก็คุ้มแล้วนะเอาจริงๆมาบอกกูว่า production เข้ากล้อง ตัดต่อทีแม่งสองสามสี่หมื่นนึกออกไหมแล้วอยู่นี่แม่งมีครบทุกอย่างเลย กล้อง อย่างที่บอกเลยตั้งแต่หลักหมื่นยันหลักหลักหลักแสนอะโอ้โหแล้วหัวหมอด้วย
พี่คิงอ่านทีครับเรื่องเงินบริจาคกับส่วนโดนภาษีส่วนส่วนการชี้แจงให้เคลียร์ไปเลยครับโอ้ผมชี้แจงไปแล้วครับ